มาวันนี้จะพามาดูทางขึ้น ดอยแม่โถครับผม ดอยแม่โถอยู่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในวันที่ฝนตกครับ ฝนเพิ่งหยุดตกมาได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับ ถนนยังลื่นอยู่เลย รถตอนนี้สภาพเป็นโคลนหมดนะครับผม อันนี้ฝนเพิ่งหยุดใหม่ๆเลยนะครับ หมอกเต็มหมดเลย ลองมาดูถนนขึ้นทางขึ้นกันนะครับ ถนนก็ เป็นดินแบบนี้นะครับ สำหรับรถเก๋ง ขึ้นยากครับ แต่ก็เคยเห็นคนเอา มาขึ้นอยู่ครับ ตรงนี้